วันนี้นะครับลุงช่างจะพาพวกเรามาคลายข้อกังวลในการซื้อบ้านโครงการที่สร้างด้วยระบบพรีคาสต์กัน ข้อกังวลหลาย ๆ ข้อ วันนี้จะถูกเคลียร์ ตรงประเด็นให้เรารู้เลยว่าเขาแก้ไขยังไง และแก้ไขแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวตามลุงช่างไปดูกันครับ อันนี้คือดูที่ประกอบโครงสร้างเสร็จ ยังไม่ทำงานสถาปัตย์อ่ะบางคนสงสัยว่า
ใช่ครับ
precast precast มันยังไง นี่ไงที่เห็นเนี่ย และตรงนั้นคือรอยต่อ
ใช่
นี่แหละจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้แหละที่เราเรียกว่า precast คือมันเป็นทั้งโครงสร้างและก็ตัวผนังไปในตัว
ถูกต้อง
แทนเสาแทนคานจบแทนผนังจบในตัว
ใช่ครับ
เพราะนั้นเวลาเขามาเขาก็ประกอบกัน เสร็จแล้วตรงนี้แหละครับที่เราคุยกันว่ามันมักจะมีปัญหา
ใช่ กลัวกังวลเรื่องความแตกร้าว
ว่ามัน
รอยแตกร้าว
มันแตกร้าวน้ำรั่วอะไรต่างๆ ซึ่งเรามีวิธี
ใช่ครับ
ถูกไหมเดี๋ยวเราจะบอกว่าทำยังไงกันไง
ครับผม
อ่า
ก็คือทุกรอยต่อทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้เนี่ยนะครับในส่วนของตัวภายนอกเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ตัว
อ่า
Cement Flex นะครับก็ซึ่งมันมีค่าความยืดหยุ่นตัวเนี่ย
อ่า ไม่ใช่ พี ยู
ไม่ใช่ พี ยู
เคยใช้ พี ยู มาแล้วสิใช่ไหม
เคยเคยครับพอ
คือ พียู นี่โอเคนะ แต่มันยืดหยุ่นมาก
ครับและ
มันมักจะยุบใช่ไหมอ่า
ใช่ครับพอฉาบเสร็จปุ๊บ skim มักจะแตก
อ่า
นะครับ ตอนนี้เราก็เลยต้องต้องมีวัสดุที่ฉาบให้เรียบได้และยืดหยุ่นนะครับ
อืม อืม
ตัวนั้นนะก็เป็นกลุ่มของ Cement Flex
อืม
นะครับ ก็จะเรียบเหมือนกับที่ลุงช่างได้เห็นตัวอย่าง
คืออย่างนี้
และไม่แตก
พี ยู เนี่ยไม่ใช่ไม่ดี เดี๋ยวคนจะเข้าใจ พี ยู ไม่ ดีทนเหนียวทุกอย่างดีหมด แต่มันมี character ที่มัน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 จะหดตัวนิดหนึ่งถ้าพอว่าทำเสร็จเนี่ยตรงรอยต่อเนี่ยมันจะไม่กริปหรอก
ครับ
มันจะยุบ
ครับ
แล้วยิ่งถ้าไป skim ทับตรงเนี้ย
ครับ
มันบางมาก
ครับ
มันจะแตก ถูกไหม skim แตกนะไม่ใช่ พี ยู แตก
ใช่ ส่วนที่แตกคือ skim coat
ส่วนแตกคือ skim coat
ใช่
ถามว่ามีปัญหาน้ำรั่วไม่มีนะ ใช้ พี ยู ก็ไม่มีปัญหานะ แต่มันจะเห็นเส้น
ใช่ แล้วก็สร้างความกังวลให้กับเจ้าของ
แล้วเรา เพราะเราคนเจ้าของบ้านไม่รู้
ใช่ครับ
ก็จะกังวล เราก็เลย
แก้ปัญหา
ปีกว่าๆที่เจอตรงนี้มาก็เลยเปลี่ยนวัสดุเป็นซีเมนต์เฟล็ก
ใช่ครับ
ซีเมนต์เฟล็กก็จะมีความยืดหยุ่นเนี่ยลดลงมาจาก พี ยู หน่อย แล้วไม่หดตัว ถูกไหมแล้วมี base ซีเมนต์เพราะฉะนั้นมีความเรียบแล้วก็จับกับ
ใช่ครับ
skim coat
ใช่ครับ skim ก็คือแค่
อ่า
skim บางๆ แค่นั้น
คืออย่างนี้ใช้ซีเมนต์เลยก็ไม่ได้ มันหดตัวแล้วแตกใช้ พี ยู ดีแต่มันมันยืดหยุ่นมากแล้วหดตัวแล้วทำให้ทับหน้าด้วย skim ไม่ได้
ครับ ยืดหดตัวมาก ครับ
มันก็เลยมี
วัสดุทับหน้าแตก
ตัวนี้ขึ้นมาตรงกลางว่ามี base ทั้งซีเมนต์แล้วมีความยืดหยุ่นของ พี ยู อยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
ทำให้ skim แล้วจบอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
เหมือนที่เราดูเมื่อกี้นี้
ใช่ เป็นบ้านตัวอย่างที่ว่าเรียบแล้วก็ไม่แตก
อ่า ก็แค่นี้แหละที่อยากรู้ <laughs>